สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในช่องหนุ่ยหนีเมือง คลิปนี้กับ story ของ Honda Dax125 เจ้าหมาแดง เราจะมาทำการต่อไฟสปอตไลท์เพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืน รวมไปถึงในการใช้งานออกทริปเดินทางไกล ไฟสปอตไลท์ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นมินิ LED 20 วัตต์ 2 step ไฟสูงและไฟต่ำ แบบที่นิยมติดกันแพร่หลายในช่วงนี้แหละครับ เลือกใช้ยี่ห้อนี้เพราะเห็นหลายๆรีวิวว่าโอเค ราคาอยู่ในช่วงปานกลาง 700-800 ไม่แพงไม่ถูกเกินไป ที่เหลือก็คือความทนทานเนี่ย ก็ต้องลองใช้งานเองในระยะยาว ดูว่าจะใช้งานจริงได้นานแค่ไหน อุปกรณ์ที่ต้องซื้อเพิ่มเติมเพื่อใช้ในการต่อวงจรก็จะมีสายไฟ 2 ม้วน 2 สี ขั้วต่อฟิวส์ 2 ชุด ท่อเก็บสายไฟ ขนาดท่อใหญ่ 1 เส้น ท่อเล็ก 1 เส้น ยาวสักประมาณ 1 เมตร ข้อต่อสายไฟแบบมีฉนวนในตัวเอาไว้จ้ำสายไฟในแต่ละจุด ท่อหด และเทปพันสายไฟ ก่อนอื่น ผมขออธิบายวงจรให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ผมจะไล่วงจรตามลำดับขั้นตอนที่ผมต่อจริงหน้างานนะครับ จะเริ่มจากตำแหน่งไฟจากสวิตช์กุญแจ ต่อผ่านฟิวส์1ตัว แล้วผมจะมาเข้าที่สวิตช์3ทาง เข้าที่ขั้ว C ขั้ว C จะเป็นขั้วที่ Input ไฟเข้าที่สวิตช์แล้วก็จ่ายไฟออกที่ขั้วตำแหน่ง2ทางนี้นะครับ ขั้วไฟตำแหน่งแรกจากสวิตช์ผมจะมาเข้าที่ขั้ว 85 ของรีเลย์ตัวที่ 1 จะให้ตำแหน่งรีเลย์ตัวนี้เป็นไฟสูง ไฟเข้าที่ขั้ว 85 แล้วก็ขั้ว 86 จะเป็นขั้วลบลง ground จากนั้นผมจะต่อไฟบวกจากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์1ตัว แล้วก็มาเข้าที่ขั้ว 30 ของรีเลย์ เมื่อเราบิดสวิตช์3ทางนะครับ มาทางตำแหน่งนี้ ไฟบวกจ่ายที่ขั้ว 85 ทำให้ contact เนี่ยมันเปิด ไฟบวกจากแบตที่รอที่ขั้ว 30 มันก็จะสามารถออกตรงมาที่ขั้ว 87 2 ขั้วนี้ได้ ซึ่งจะมีไฟทั้ง 2 ขั้ว ไฟจาก 87 2 ขั้วในรีเลย์ตัวแรกเนี่ย ผมก็จะจ่ายเข้าไปที่ตำแหน่ง S ไฟสูงของสปอตไลท์ทั้ง 2 ดวง ที่ตำแหน่งสวิตช์ที่ 2 ตัวนี้สมมุติว่าเป็นตำแหน่งไฟต่ำ ไฟออกจากสวิตช์ตัวที่ 2 ผมก็จะต่อมาเข้าที่ขั้ว 85 รีเลย์ตัวที่ 2 เหมือนเดิม แล้วก็ขั้ว 86 ของรีเลย์ตัวที่ 2 ก็ลง ground ไฟแบตเตอรี่ต่อตรงมา จ้ำมาเข้าขั้ว 30 เมื่อเปิดสวิตช์มาที่ตำแหน่ง L นี้เหมือนเดิม ไฟผ่าน 85 ลงกาว 86 ไฟที่รอที่ขั้ว 30 ก็จะทำการเชื่อมต่อตรงออกขั้ว 87 สองขั้วนี้ผมจะทำการต่อเข้าไปที่ตำแหน่ง L ไฟต่ำของสปอตไลท์ทั้ง 2 ตัว ขั้วลบของสปอตไลท์ ผมจะทำการต่อลง ground เท่านี้ก็จะเป็นอันครบวงจรครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูที่ตำแหน่งต่อจริงที่ตัวรถกันนะครับ ว่าจะเริ่มจ้ำไฟจากจุดไหนกันบ้าง ผมจะเริ่มจากถอดโคมไฟหน้านะครับ จุดยึดจะเป็นน็อตหัวแฉก2ตัวด้านข้าง ถอดน็อตแล้วค่อยๆขยับโคมไฟหน้าออกนะครับ ขยับออกทางด้านล่างระวังเขี้ยวล็อกด้านบนหัก ถอดโคมออกมาแล้วก็ทำการถอดขั้วไฟหน้าออกครับ โดยบีบที่ขั้วล็อกด้านล่างออก เมื่อไฟหน้าหลุดออกมาแล้วเนี่ย หาวางเก็บในที่ปลอดภัยเลยครับ ป้องกันตกแตก ต่อมาเรามาดูด้านในโคมไฟ สังเกตปลั๊กด้านในมุมขวานี่นะครับ ให้ดึงปลั๊กที่มีสายสีดำเหลืองและดำล้วน2เส้นนี้ออกมา เมื่อดึงปลั๊กตัวนี้ออกแล้ว เมื่อบิดสวิตช์กุญแจ on จะไม่มีไฟขึ้นโชว์ที่หน้าเรือนไมล์ ผมใช้หลอดไฟ test lamp เสียบที่ขั้วไฟ และบิดสวิตช์กุญแจ on มีไฟออกมาจากขั้วไฟทั้ง2เส้น แสดงว่า2เส้นนี้เป็นไฟที่มาจากสวิตช์กุญแจ ผมจะทำการจ้ำไฟบวกออกมาจากสายเส้นดำเหลือง จะได้ง่ายต่อการจดจำ ผมจ้ำไฟบวกออกมาโดยการบัดกรีที่หัวขั้ว สวมท่อหดกันไฟช็อต แล้วเสียบขั้วกลับเข้าไปในปลั๊กเดิม หรือใครจะจ้ำไฟบวกโดยการใช้ตัวหนีบสายไฟก็ได้ครับ สะดวกกว่ากันเยอะ เสียบขั้วกลับเข้าไป ถ้าปลั๊กไฟเรียบร้อยดีก็จะมีไฟโชว์หน้าไมล์ตามปกติครับ ไฟบวกที่จ้ำออกมาทำการต่อเข้าฟิวส์อย่าลืมเช็คไฟที่ออกจากฟิวส์ด้วยนะครับ เผื่อจะเจอปัญหาฟิวส์ที่แถมมามันขาด ในเซ็ตไฟสปอตไลท์จะแถมสวิตช์3ทางมาให้ แต่ว่ามันเป็นแบบยึดกับหูกระจก แต่ว่าผมต้องการยึดกับแฮนด์ครับเลยต้องซื้อแยกมาอีก1ตัว อ้างอิงจากร้านที่ขาย สายสีดำจะเป็นเส้น common input ไฟเข้า เพื่อจ่ายไฟออกให้กับอีก2ขั้ว ลองต่อไฟบวกเข้าสายสีดำ ใช้ test lamp คีบที่สายสีน้ำตาลจิ้มที่ขั้วลบ กดสวิตช์ตำแหน่งล่างไฟติด สลับมาต่อสายน้ำเงิน กดสวิตช์ไปด้านบนไฟติด สรุปได้ว่าสวิตช์ตัวนี้ กดตำแหน่งล่างไฟออกสายสีน้ำตาล กดตำแหน่งบนไฟออกสายสีน้ำเงิน เช็คขั้วไฟได้ดังนี้แล้วก็ทำการติดตั้งสวิตช์เข้ากับแฮนด์เลยครับ เพื่อจะได้ทำการต่อไฟบวกเข้าและจ้ำไฟออกไปที่รีเลย์2ตัว ตำแหน่งนี้ใกล้แฮนด์ที่สุดแล้ว แต่ก็ต้องยืดนิ้วโป้งไปพอสมควร คงต้องปรับตัวสักพัก สายของสวิตช์ไฟ3ทาง สอดเข้ามาด้านหลังโคมไฟหน้าครับ หลังโคมไฟหน้าจะมีรูอยู่ประมาณ2จุด ทำการจ้ำสายไฟบวกจากฟิวส์เข้าที่สายสีดำของสวิตช์ ต่อมาผมจะใช้ test lamp เช็คไฟออกจากสวิตช์ คีบสายน้ำตาล กดสวิตช์ล่าง ไฟติด คีบสายน้ำเงิน กดสวิตช์บน ไฟติด ตัวผมเองค่อนข้างจะไม่ชำนาญเรื่องระบบไฟครับ ดังนั้นในการต่อไฟเข้าออกแต่ละจุดเนี่ย ผมจะทำการเช็คไฟให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาขัดข้อง เพราะถ้าเกิดขัดข้องในจุดไหนๆเนี่ยก็ยังแก้ไขได้ทันครับ ถ้าต่อจนเสร็จครบทั้งวงจรแล้วถ้าเปิดไฟไม่ติดเนี่ย ถึงตอนนั้นถ้าให้ไล่ระบบวงจรไฟทั้งระบบเนี่ย คงจะใช้เวลาค่อนข้างมากครับ ไฟบวก2เส้นจากสวิตช์ผมต่อสายออกมาครับ สีฟ้าต่อออกสายสีฟ้า สีน้ำตาลต่อออกสายสีเขียว และสอดย้อนจากในโคมไฟออกมาที่ตัวรถ เราจะทำการเปิดกระเป๋าข้างด้านซ้าย จะมีน็อตยึด 3 จุด ด้านข้างจะเป็นหัวหกเหลี่ยม ที่ด้านล่างและด้านบนจะเป็นหัวไขควงแฉก เวลาเปิดกระเป๋าข้างให้ทำการแง้มจากด้านบนนะครับ ที่ด้านล่างจะมีเขี้ยวล็อก ให้ระวังเขี้ยวล็อกด้านล่างหัก ด้านในกระเป๋าก็จะเป็นตำแหน่งรวมของกล่อง ECU ปลั๊กไฟต่างๆ รีเลย์ และสวิตช์กุญแจเปิดเบาะ จากนั้นให้ทำการถอดแบตเตอรี่ออก ขั้นตอนในการถอด เริ่มจากถอดปลั๊ก ECU สีแดงๆออกก่อน ปลดสาย ECU ออกแล้ว ใช้เหล็กแหลมจิ้มไปที่พุกล็อกฝาครอบแบต เมื่อจิ้มกดลงไปแล้วตัวล็อกจะหลุดออกทำให้สามารถยกฝาครอบแบตออกมาได้ ทำการถอดขั้วลบ แล้วใช้หกเหลี่ยมขันน็อตขายึดแบตออก ถอดขายึดแบตโดยการเลื่อนไปทางขวาสุดก็จะหลุดออกมาได้ จากนั้นถอดขั้วบวก แล้วค่อยๆยกแบตเตอรี่ออกมาจากช่อง ลองทดสอบลากสายไฟที่ออกจากหลังโคมไฟมา ลองลอดผ่านโครงดูเพื่อจะมาถึงตำแหน่งที่จะเข้าในกล่องไฟ ตำแหน่งรูเข้าจะอยู่ด้านล่าง ความยาวที่กะได้ประมาณเมตรกว่าๆ ได้ความยาวที่ต้องการแล้วก็ทำการตัดสายครับ จากนั้นร้อยสายไฟเข้าในท่อหุ้มสายไฟเส้นใหญ่ แล้วทำการร้อยท่อสายไฟลัดเลาะผ่านตัวโครงตามตำแหน่งที่ต้องการ ผมจะทำการร้อยท่อสายไฟเข้ามายันกระเป๋าข้าง ร้อยท่อลอดใต้โครงตามตำแหน่งที่ต้องการ ตัดท่อหุ้มสายไฟให้ความยาวพอดี แล้วเราจะทำการสอดเข้าทางรูด้านใต้ของกระเป๋าข้าง ตอนนี้สายไฟบวก2เส้นจากสวิตช์ก็มารอในกระเป๋าข้างแล้ว ซึ่งเราจะทำการติดตั้งชุดรีเลย์เข้าไปในตำแหน่งนี้ครับ วงจรไฟสปอตไลท์2 step จะใช้รีเลย์2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งควบคุมเปิดไฟแสงสีขาว อีกตัวหนึ่งควบคุมเปิดไฟแสงสีเหลือง เรามาไล่ตำแหน่งของรีเลย์5ขาก่อนนะครับ เริ่มจากตำแหน่งแรกคือขั้ว 85 ไฟบวกจากสวิตช์มาเข้าที่นี่ และขั้ว 86 จะเป็นไฟลบลง ground ต่อมาผมจะต่อไฟบวกจากแบตเตอรี่มาเข้าที่ขั้ว 30 เมื่อบิดสวิตช์ on contact ต่อกัน ไฟจาก 30 จะวิ่งตรงออกไปที่ขั้ว 87 2 ขั้วนี้นะครับ จะมีไฟออก 2 ขั้ว ซึ่งเราจะต่อไฟ 2 ขั้วนี้ออกไปที่สปอตไลท์ จากนั้นเอาซ็อกเก็ตรีเลย์มาเทียบกับขารีเลย์เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าขารีเลย์ต่างๆเนี่ยมันออกไปที่สายไฟเส้นไหน เมื่อไล่สายรีเลย์เสร็จแล้ว ถ้าต้องการให้สะดวกและจำง่าย จะเอากระดาษมาติดตามสายต่างๆ และเขียนตำแหน่งไว้แบบผมก็ได้นะครับ ลองขยับขยับหาที่ว่างจะติดตั้งรีเลย์ในกระเป๋าข้าง ผมก็ได้พื้นที่ดังนี้ครับ ตัวหนึ่งแขวนอยู่มุมด้านซ้ายของกระเป๋าข้าง ส่วนอีกตัวหนึ่งไปซุกอยู่ใต้กล่อง ECU สายไฟบวกสีเขียวซึ่งจ้ำจากสีน้ำตาลเดิมของสวิตช์3ทางในตำแหน่งกดปุ่มลงล่าง ตั้งใจจะให้สวิตช์ตำแหน่งนี้เป็นไฟต่ำ ผมจ้ำเข้าที่ขั้ว 85 ของรีเลย์ตัวนอก สายสีน้ำเงินจากสวิตช์3ทางตำแหน่งกดปุ่มด้านบน ตั้งใจจะให้เป็นไฟสูง ต่อเข้าที่ขั้ว 85 ของรีเลย์ตัวใน ขั้ว 86 ของรีเลย์ทั้ง2ชุด จ้ำสายเข้าหากัน แล้วต่อสายแยกออกไปนอกกระเป๋าข้าง เพื่อจะไปลงกราวเป็นขั้วลบ ผมสอดสายขั้วลบย้อนออกทางท่อหุ้ม ที่ตัวท่อหุ้มด้านนอกกระเป๋าผมเจาะรูไว้เล็กน้อย เพื่อจะสอดสายขั้วลบออกไปหาลงกราวกับตัวถัง ที่ใต้เฟรมช่วงกลางจะมีรูสำหรับติดตั้งชุดท่อน้ำมันเบรก ABS เราจะทำการสอดสายท่อสายไฟเข้าทางตำแหน่งนี้ เพื่อจะให้สายไฟขึ้นไปที่ตำแหน่งห้องเก็บแบต ปลายท่อสายไฟโผล่ขึ้นมาด้านบนแล้วครับ สายที่สอดขึ้นมาด้านบนนี้จ้ำเข้ากับขาฟิวส์ ปลายสายฟิวส์อีกด้านหนึ่งย้ำหางปลาทองเหลืองไว้สำหรับต่อเข้าขั้วบวกแบตเตอรี่ สายที่ลอดโครงขึ้นไปจ้ำหาแบตเตอรี่นี้ ปลายด้านล่างจะทำการสอดเข้ากระเป๋าข้างทางรูที่ผมเจาะท่อหุ้มเอาไว้ ร้อยสายเข้ามาให้ความยาวพอดีกับที่จะต่อรีเลย์ ส่วนรูท่อหุ้มที่ผมเจาะเอาไว้นั้น จะทำการใช้เศษท่อหุ้มสั้นๆมาสวมครอบทับ แล้วก็ใช้เคเบิลไทปิดรัด ป้องกันการเสียดสีกับตัวถัง สายไฟบวกจากแบตเตอรี่จะทำการจ้ำเข้าที่ขั้ว 30 ของรีเลย์ทั้ง2ตัว โดยผมจะทำการรวบขั้ว 30 ของรีเลย์2ตัวเข้าไว้ด้วยกันและจ้ำสายเข้าไปทีเดียว จ้ำไฟแบตเข้าที่ขั้ว 30 ของรีเลย์2ตัวเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะเหลือขั้ว 87 จากรีเลย์ทั้ง2ตัว 4 เส้นนี้ พร้อมที่จะต่อเข้าไปยังสปอตไลท์ ตอนนี้ก็ทำการใส่แบตเตอรี่กลับเข้าช่องเดิมได้เลยครับ เวลาใส่ก็ระวังแบตเตอรี่ทับสาย ECU ขาดครับ ต่อสายฟิวส์สปอตไลท์เข้าที่ขั้วบวกรีเลย์ ขันขั้วบวกเข้าไปพอตึงมือ จากนั้นค่อยทำการขันขั้วลบ ตอนนี้วงจรรีเลย์เราก็มีไฟเข้ามาครบทั้งสองขั้วแล้ว ทั้งไฟจากสวิตช์กุญแจและไฟบวกแบตเตอรี่ ทำการเช็คความเรียบร้อยและความแน่นหนาของจุดจ้ำสายไฟต่างๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ จ้ำขั้ว 30 รีเลย์2ตัวเข้าหากัน ต่อไฟออกบวกแบตเตอรี่ถูกต้อง จ้ำขั้ว 86 รีเลย์2ตัวเข้าหากัน ต่อไฟออกขั้วลบลงกราวถูกต้อง สายสีเขียวไฟต่ำจากสวิตช์3ทางเข้าขั้ว 85 รีเลย์ตัวนอก ถูกต้อง สายสีน้ำเงินตำแหน่งไฟสูงเข้าขั้ว 85 รีเลย์ตัวใน ถูกต้อง บิดสวิตช์กุญแจ on และทำการลองกดสวิตช์3ทางดู เพื่อจะเช็คดูว่ารีเลย์มีไฟเข้าปกติไหม แล้วผมก็พบว่าเงียบครับ ไฟไม่เข้า สาเหตุก็คือผมยังไม่ได้ต่อสาย ground นั่นเอง โธ่ เช็คอย่างดี ตกม้าตายตรงที่ลืมต่อสาย ground Take 2ต่อสาย ground เรียบร้อย กดสวิตช์3ทางตำแหน่งไฟต่ำ รีเลย์ตัวนอกทำงาน กดสวิตช์ตำแหน่งไฟสูง รีเลย์ตัวในทำงาน เช็คสายไฟขั้ว 87 ของรีเลย์ทั้ง 2 ตัว 4 เส้น กดสวิตช์ตามตำแหน่งต่าง ไฟออกครบถ้วน ถ้าต่อวงจรมาได้ตามนี้แล้วก็ถือว่าสำเร็จไป 60-70% แล้วครับ ที่เหลือก็เพียงแค่หาจุดยึดไฟสปอตไลท์ ต่อไฟเข้า และเก็บสายไฟให้เรียบร้อย สายไฟมินิสปอตไลท์มี 3 เส้น สีดำคือขั้วลบ ส่วนอีก2สายไม่แน่ใจว่าสีไหนเป็นไฟขาว สีไหนเป็นไฟเหลือง ทดสอบต่อตรงดูพบว่าสายสีเหลืองคือไฟเหลือง สายสีแดงคือไฟสีขาว จุดยึดไฟสปอตไลท์ผมจะต่อเข้ากับน็อตด้านล่างของขาไฟหน้าทั้งสองข้างนี้ ตัวขายึดไฟผมใช้เป็นขาอเนกประสงค์นี่ครับ รูปทรงตัว L เป็นงานสแตนเลสแข็งแรงใช้ได้ยึดแล้วไฟไม่สั่นลองยึดไฟสปอตไลท์เข้าไปก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ขายึดตัว L ยื่นออกมาจากใต้หูไฟหน้าพอดีเป๊ะ ไม่ได้เบียดสีเป็นรอย ถ้าใครไม่ชอบขาจับทรงนี้ ก็มีขาจับยึดกับโช้ค หรือซื้อ crash bar มายึดสปอตไลท์ได้ตามใจชอบครับ โจทย์ของผมคือต้องการไฟต่ำสีเหลือง ไฟสูงสีขาว เมื่อติดตั้งสปอตไลท์เข้าไปแล้วลองต่อสายอีกครั้ง ก็ได้ข้อสรุปว่า ถ้าติดตั้งไฟในตำแหน่งปกติ ตัวอักษรไม่กลับหัว ไฟต่ำก็จะเป็นสีเหลืองครับ ตัวบัลลาดของชุดไฟ LED ผมก็มาซุกไว้ในกระเป๋าข้างเช่นเดียวกับรีเลย์ครับ สายไฟจากบัลลาดสปอตไลท์ชุดละ 3 เส้น ผมจ้ำขั้วลบเข้าหากัน สายไฟบวกสปอตไลท์2สี 4 เส้น จะทำการจ้ำขั้วบวก87 2 เส้นจากรีเลย์ รีเลย์ตัวหน้าผมจะให้คุมไฟต่ำ จึงทำการจ้ำคู่สาย 87 เข้ากับคู่สายสีเหลือง กดสวิตช์ลงล่าง ไฟต่ำติดเป็นสีเหลือง ถูกต้องตามโจทย์ที่ผมต้องการ สุดท้าย คู่สาย 87 จากรีเลย์ตัวใน ต่อเข้าคู่สายสีแดงจากชุดไฟสปอตไลท์ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นครับ ผลจากการที่ผมเอาชุดบัลลาสต์ไฟสปอตไลท์ไปซุกไว้ในกระเป๋าข้างทำให้ต้องต่อสายไฟเพิ่มอีกประมาณฟุตหนึ่งครับ ถ้าใครไม่อยากต้องมาตัดต่อเพิ่มความยาวสายไฟแบบผม ก็เพียงแค่เอาชุดบัลลาสต์ไฟสปอตไลท์เนี่ยซุกไว้ด้านนอกแถวๆใต้โครงให้มันดีๆก็น่าจะเพียงพอครับ วงจรต่อไฟสปอตไลท์2รีเลย์ที่ผมทำเนี่ยอาจจะดูว่ายุ่งยากแถมยังเก็บสายไฟไม่เรียบร้อย และเดี๋ยวนี้ก็มีชุดสายไฟพร้อมรีเลย์สำเร็จรูปสำหรับต่อสปอตไลท์ขายใช้งานสะดวกแค่ต่อไฟบวกเข้า2เส้นก็ใช้งานได้ไม่ต้องมาเสียเวลาไล่วงจร แต่ถ้าเราเข้าใจวงจรหรือสามารถต่อเองได้ ถ้าเกิดเสียขึ้นมาก็จะแก้ไขได้เองไม่ยาก รีเลย์5ขาก็หาซื้อได้ไม่ยากตามร้านอะไหล่ทั่วไป ผมเชื่อว่าประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้จะสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ในการออกทริปเดินทางไกล ทดสอบไฟสปอตไลท์และปรับตั้งระดับไฟให้เหมาะสม ไม่รบกวนเพื่อนร่วมถนนคันอื่นๆ นี่คือไฟต่ำของ Dax125 ตั้งไฟหน้าให้โคมลงมาต่ำสุดครับ เปิดสปอตไลท์ไฟต่ำสีเหลืองครับ ตั้งไฟไม่สูงเกินไฟหน้าเดิมของรถ เพิ่มการมองเห็นหน้ารถได้ประมาณ 3 เมตรครับ เปิดไฟสูงครับ ความสว่างเคลียร์พื้นที่ด้านหน้าออกไปได้ดีเลยครับเพิ่งต่อสปอตไลท์เสร็จอุ่นๆจากเตา เอาออกวิ่งทดสอบความสว่างครั้งแรกก็ได้ช่วย save ชีวิตเลยครับ เกือบจะเสยท่อสูบน้ำชาวนาครับ นี่แหละครับ ใช้อย่างเหมาะสมและปรับตั้งให้พอดีก็จะเกิดประโยชน์และความปลอดภัย ถ้าใช้พร่ำเพรื่อหรือตั้งไฟสูงเกินไปก็จะอันตรายแต่เพื่อนร่วมทาง สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมและทุกๆคอมเมนต์นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์แก่เพื่อนๆที่สนใจในเรื่องการต่อไฟสปอตไลท์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ